ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะฮะวันนี้ก็มาร่วม ฝึกอบรมวิชาชีพ ที่เคหะร่มเกล้าลาดกระบังนะฮะเป็นโครงการอบรมวิชาชีพเสริมรายได้ของเขตลาดกระบังเขาจัดมานะฮะ ซึ่งโครงการนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่สี่นะธันวาคมก็จะไปสิ้นสุดโครงการอีกทีก็วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะก็จะตระเวนไปที่ ชุมชนต่างๆนะฮะแต่ว่าอาทิตย์นี้คือ สิบแปด สิบเก้าเนี่ยมาที่ชุมชนราคาแดงเคหะร่มเกล้าลาดกระบังนะฮะ ก็มีอบรมอยู่ทั้งหมดอยู่หลายวิชาด้วยกันนะอย่างเมื่อวานในวันที่สิบแปดฮะก็เป็น บะหมี่หมูแดงข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วก็บัวลอยปลากิมฮะขนมหวานวันนี้ก็มีพิซซ่าญี่ปุ่นฮะ ทาโกยากิและก็ขนมหวานก็ครองแครงกะทิสดฮะมีการเรียนทุกคนที่ได้เรียนมาที่นี่ได้ลงมือทำกันจริงๆนะฮะ
การทำ ทาโกยากินะฮะเริ่มภาคปฏิบัติแล้วนะฮะ ที่มีการอบรมที่หลังคาแดงนะฮะร่มเกล้านะฮะ เนี่ย เริ่มปฏิบัติแล้วครับ
นี่ครับพิซซ่าญี่ปุ่นฮะฝีมือของผู้ที่เข้ามาอบรมฮะนี่นะ นี่ได้กันทดลองคนละจานนะนี่ นี่นะ นี่นะครับ นี่ก็ผู้ที่มาเรียนนะนะนี่นะเรียนกี่วิชานะ
ฮะเรียนวันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกเมื่อวานไม่เรียนเหรอ
ไม่ได้มา
เหรอแล้วเรียนแล้วเป็นไงพอทำได้ไหม
ก็พอได้
วันนี้เรียนทั้งสองอย่างไหม
สามเทริยากิแล้วก็พิซซ่าญี่ปุ่นแล้วก็ของ
เนี่ยอ่ะเอานี่คุณเดือนนะรู้จักกันนะฮะนี่นี่ก็เป็นศิษย์เก่าเนชั่นเก่านะ
มี มี ข้าวหมูแดงค่ะ
อ่าแล้วก็
แล้วก็คองแคง คองแคงกะทิสด ค่ะคองแคงกะทิสดแล้วก็ ทา ทาอะไรวะ
ทาโกยากิ
ทาริยากิ
ทาโกยากิอ่าตกลง
เออทาริยากิ
ที่เรียนมาทั้งหมดนี่ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบข้าวหมูแดงค่ะ
ข้าวหมูแดงทำได้ไหม
ได้ค่ะ
นะ อ๋อนี่คือเป็นความคิดของผู้ที่เข้ามาอบรมนะ นี่นะ นี่ก็ยังทำอยู่นะนี่ก็ยังทำอยู่นะ อ่านี่ครับ อ่าเรียนมากี่หลักสูตรครับ
อ๋อ
ครับ
ตามหลักสูตรค่ะ
มีอะไรบ้าง หมูแดงหมูกรอบเรียนไหม
ไม่ได้เรียนค่ะ มีทา
ทาริยากิ
อะไรนะเทาเทาเกแล้วก็ เอ่อ
วันนี้ที่วันนี้ที่ที่เรียนมาสามหลักสูตรที่ชอบอะไรมากที่สุด
คองแคงแล้วก็พิซซ่า ชอบพิซซ่าค่ะ
พิซซ่าทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้ค่ะ
นี่นะพิซซ่านะเนี่ยกำลังทำอยู่นะนี่ นี่ก็เกือบจะจบฮะ ครับเอนี่คืออาจารย์จุฑามาศแซ่ตั้งนะฮะจากศูนย์ฝึกอาชีพที่วัดธรรมมงคลฮะที่อุดมสุขนะ
เดี๋ยวก็หาอาจารย์ไม่ใส่แมสอีก
อาจารย์ครับ สองวันนี้ขึ้นมาแล้วจากการประเมินแล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์
อะไรนะคะ
จากการประเมินแล้วเด็กคนที่มาเรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ต้องถามนักเรียนค่ะ ว่านักเรียนมีความสุขหรือเปล่าและคิดว่านักเรียนเนี่ยจะเอาไปใช้ผลประโยชน์อะไรได้บ้าง
อืม
อ่า เอาไปใช้แล้วมีมีประโยชน์อะไร
ในฐานะที่เป็นผู้สอนนี่ดูเหมือนว่าคนที่มาเรียนมีความตั้งใจไหม
ตั้งใจสิคะอ่ะคุณถ่ายเนี่ยค่ะ มันมีผลผลงานของนักเรียนอยู่
อืม
อ่า ตั้งใจตั้งใจอยู่แล้วล่ะค่ะแป๊บหนึ่ง
อ่านี่ฮะเป็นอาจารย์จุฑามาศฮะ อาจารย์พอประเมินว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยพอที่จะไปประกอบอาชีพได้บ้างไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าเขามีการส่งการบ้านกันอยู่แล้วค่ะในไลน์เรามีกลุ่มไลน์นะคะ
อืม
แล้วก็เวลาเรียนเสร็จแล้วก็ใครใครทำแล้วก็ส่งการบ้านผ่านไลน์ได้เลย
อ๋อนี่สูตรต่างๆเนี่ยอาจารย์ก็ส่งไปทางไลน์หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่านักเรียนที่ยังข้องใจอยู่สามารถติดต่ออาจารย์ได้เลย
ได้เลยค่ะ เพราะอาจารย์ก็อยู่ในไลน์ค่ะ
อืมแล้วต่อไปเนี่ยอาจารย์สัญจรไปไปไหนต่อได้เนี่ย
ไป เอื้ออาทรและกระบังสองค่ะ
คือในวัน
อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้า
เสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ย ครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ ชุมชนหลังคาแดงเคหะร่มเกล้าได้จัดขึ้นมานะโดยที่ร่วมกับร่วมมือกับ เขตลาดกระบังนะฮะโดยมีวิทยากรจากศูนย์ศูนย์ฝึกอาชีพที่วัดธรรมมงคลที่อุดมสุขนะฮะนี่ก็คือ
ค่ะ
นำโดยอาจารย์ จุฑามาศแซ่ตั้งนะฮะคือคนนี้นะฮะที่ยืนอยู่คนนี้นะฮะ
ค่ะ